ก็ฮอด อำเภอท่าอุเทนแล้วพี่น้องเลย นะครับข้างหน้าเขาก็จะเป็นบ้านแพง เนาะฮอดท่าอุเทนแล้ว ทางเข้าท่าอุเทนอ๋อ ฮอดอำเภอท่าอุเทนแล้ว แรงๆก็สิประมาณนี้พี่น้องบนตลาดนัดข้างหน้าเฮา
เฮ้ย
จอดทุกนัดนะครับ พอแต่มี ในย่างเลาะเก่า นะครับเพราะว่ามีเงินซื้อ นี่ก็ตลาดนัดเบิ่งเอาโลด
โอ้ย
เอา เลาะคือเก่านั่นละพี่น้อง ก็หลังจากลงยืดเส้นยืดสาย แถวตลาดนัดได้เรียบร้อยแล้วก็ ขับรถต่อพี่น้อง ได้แนวติดไม้ติดมือมานิดหน่อยนะครับ พอได้ยืดเส้นยืดสายสำหรับพี่น้องมัน
งะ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 
ขี่รถบนมือมันกัดเป็นหูป
งะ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 
เออ คืองักก็ต้องย่างยืดเส้นยืดสายจักหน่อยนะครับไปต่อ โอ้ยผัวมือเฮานี่ก็ฟังโขงเนาะเฮาลงจอด
อีกแล้วมาสิครับสิครับ
อาบน้ำได้ไปยัง เล่นน้ำได้ไปยัง
กล้าอาบดอกลูกสักอย่าง
แต่น้ำบ่ทันบกหลายคือสุปีนะ
แต่เนาะน้ำ
ปีนี้
บางหันมันก็ท่วมคักท่วมแน่ค่ะ
ปีนี้น้ำบ่บกหลายคือสุปีสุปีมันบกลงไปเห็น นั่นเลย
ท่วมแน่ มองปลาขึ้นหลายค่ะ โอ้เสมอม่วงปลาหรือบักม่วงเบาเนี่ยมันออกพร้อมกันกับบักม่วงทั่วไปเนาะ
เขาเอาม่วงเบามันมันออกหลายเที่ยวมันติ
เรียกแล้ว
ติ
มันก็เลยแบบว่า โอ้ แม่นแม่นแม่นคือทางภาคใต้น่ะมันมีขายอยู่ตลอดเขาบังคับมันได้มีขายอยู่ตลอดปีนะลืมแต่ภาค
อืม มาบ้านเฮาเฮาสิบังคับมันได้บ่
ไอ้บัว คือบ้านเฮาน่ะมันเป็นต้นแบบว่าของธรรมชาติแต่เก่าแต่แก่แล้วเขาไป เขาไปดัดแปลงมันใหม่แหม
เขาไปดัดแปลงติไปบังคับมันติ
แม่น
จักแล้ว
คือเขามาบังคับให้เป็นมะม่วงสามฤดูจังซี่แหม
มาบ้านเฮาแล้วก็หนีจากภาคใต้มาปลูกบ้านเฮาแล้วก็
บ่บ่แน่เขาก็บอกว่ามันแปลงได้เดะ
บังคับบ่ได้ก็แล้วได้ทันเด้ บ่ล่ะ
ในในบางครั้งก็ผู้บังคับบ่มานำก็บ่ได้
อืม
ต้องเอาผู้บังคับมาด้วย
นี่ล่ะปัญหามัน
ผู้บังคับบ่มานำก็เลยบ่ได้
หามันสิแม่นม่วงเบาม่วงหนักก็สร้าง
ผู้บังคับบ่มานำก็แล้วโลด
มาปลูกบ้านเฮานี่จั่งใดมันก็
ถ้าสามฤดูมันออกสามฤดูอยู่ได้ละบ้านเฮา
จาก
ออกออกออก เขายังขายกันทื่อๆอยู่ บ้านเฮาก็ยังได้กินกันอยู่ตลอด
เส้นนี้บ่รอบ่รู้ว่าเขาเจ้าจับความเร็วบ่จับความเร็วนะครับพี่น้องเส้นนี้
เขาเจ้าบ่จับดอกไปโลด
ท่าอุเทน ท่าอุเทนบ้านแพง
เขาเจ้านำเฮาบ่อยู่ดอกเขาเจ้าสิหลงสน
ก็ มีคนแนะนำอีกละจับความเร็วให้ฟ้าวแล่นหนีเพิ่นว่า
เออฟ้าวไปเขาเจ้าหลงสนเขาเจ้านำบ่ทันฟ้าวเลย
บ่ทันได้เสียปานใดดอก เนาะ มาจับความเร็วให้ฟ้าวแล่นหนีนี่
ชาเขียวปลอมบ่มื้อนี้คือเป็นสีม่วง
อีนางมายิ้มไก่ก็อยู่พี่ พุ่นเสียนยุทธาน
อยู่ทางใต้
ยุทธานพนมก็ยิ้มนั่งเดียวผู้เดียวนี่มานี่มายิ้มอยู่พี่ ผู้เดียวก็อยู่ไกลค่ะ เนี่ย ผู้เดียวกันปะ ผู้เดียวกัน
น่าสิแม่น
โอ้ฟังเล่าเขาเจ้ากับเผาปลาคือกันกับบ้านเฮาเนาะ พุ่นน่ะ
โอ้ควนกรุ๊บอยู่พุ่น
เออ โอ้เผาคักสำเนียงใหม่คักอยู่
อ๋อ แม่นอยู่ไกลๆยังควันขนาดนี้เนาะ
อืม
ก็คือว่าล่ะเขาเจ้าก็มีอั่นกะไฟหรือมีไม้ขีดคือกัน
เฮ็ด เฮ็ดให้เตี้ย
ไม่มีกะไฟหรือมีไม้ขีดคือกันกับฝั่งเราเออ
เตี้ย โอ้บ่มีกาแฟมีไม่ขีดก็โดนฟืนตำมาโลดก็ได้คือเก่าหั่นล่ะ
เอ้า
ยังใหม่ดี
ก่อนมันสิมาเป็นด้นฟืนมันก็ต้อง แม่นบ่ซั้น
กาแฟปกมัน
หมามันมีกะไฟคือกันกับประเทศเรา
ยังไง บางนัดเขาเจ้ากำลังสิเก็บมึงสิมาซื้อหรือบ่ได้ถือกว่าอยู่ติ
บ่ได้คือเก่าราคาเก่ากำลังสิเก็บแพงๆแม่น
เตี้ย
ข้อยฟ้าวคันเวลาข้อย ฟ้าวเมียบ้านแล้วมาหาซื้ออิหยังตอนคนเก็บของ บ่เคยเห็นพ่อค้าแม่ค้าจ่มแล้วนะ
เตี้ย
เขาเจ้าขายของขายกับข้าวแม่แต่แต่กี้สร้างหยังอยู่ยามสิกลับบ้านคือมาสั่ง อืมคนสิกลับบ้านแฮ่งมาสั่งเขาเจ้าว่าสิอ่า ก็สิคือกันแหละ
เขาเจ้าก็ยกเลิกตัวบ่เอาดอกว่า
อืม
โทษหลายๆนี่จ้า บ่เอาดอกจ้า
บ่ตามที่เคยเห็นมานะ
ที่รบกวนนะครับ
อืมตามที่เคยเห็นมาเขาเจ้าจ่มจั่งซี้ล่ะแต่กี้สร้างหยังอยู่
ขออภัยหลาย
แต่กี้สร้างหยังอยู่ปานชั่วโมงเร่งด่วนพอเราว่าสิกลับบ้านแล้วหลั่งมาซื้อ
บอกเขาเลย
ได้ยินเขาเจ้าเว้ามาดอก ได้ยินพ่อค้าเลยล่ะจ่ม อ่าบัดเทื่อเขาเจ้าเป็นคือกัน เกรงใจเขาเจ้าอย่ามาหาซื้อยามนี้เลย มันจั่งว่าคือแถวบ้านเรา
โอ้ยทางดีครับพี่น้องเลย ท่าอุเทนบ้านแพง เนาะ โดนๆมาเทื่อนึงกะ แล่นสะดวกสบายได้รับความสะดวกสบายอยู่ เนี่ย พัฒนาบ่มีที่สิ้นสุดประเทศไทย ก็ประเทศลาวประเทศ เขมรพม่ามาพ้อถนนเมืองไทยเขาเจ้าตื่นเขาเจ้าท่วงคักแล้วไหม
ช่วงว่างแต่
เขาว่า เขาบ่คิดว่าประเทศไทยถนนสิ เป็นแบบนี้นะเพราะบ้านเขาบ่มีนะ มีเฉพาะในเมือง นำบ้านนองสิชนบทสินี่ก็ถือว่าชนบทได้นี่ชายแดนเนี่ย อ่ะเหลืออีก สามสิบ กว่ากิโลสิฮอดบ้านแพงพี่น้องเอ้ย ตะเวนก็ใกล้สิตกดินแล้ว
บ้านแพงเนี่ยมองเขาร้องเพลงกันบ่เขาไปเฮ็ดร้องเพลงกันบ่
อ่ะสิฮอดบ้านแพงก่อน ก่อนหกโมงเหรอ
ฮะ
อืม
บ้านแพงเนี่ยเขาไปแต่งเป็นเพลงกันบ่
อืม
โอ้บ้านแพง
อำเภอบ้านแพงนี่จังหวัดนครพนมนี่ล่ะ
เออมาบ้านเพลง
เออ เลยไปก็เป็นบึงโขงหลง
เออหน้าแกเขาใหญ่นี่จากบึงโขงหลงหรอกไม่ได้ไปอีก
เซกาเนี่ยจากเซกา
โอ้เซกาเนาะลืม เซ
โอ้รถรวมบขสยังมาแล่นหันแท้ อิหยังเนี่ย
ทางมันดีเด้
อุดรธานีนครพนมปัดทั่ว
ทางมันดีเด้
มินิบัสไหม
ทางมันดีเด้เป็นว่าเล่นเร็ว
สองสองสี่ขีดเก้าเนี่ยมันแล่นโพดแล่นโพดแท้
ทางมันดีทางมันตรง
พาผู้โดยสารแล่นร้อยยี่สิบมันมันบ่ธรรมดานะรถโดยสารแล่นขนาดนี้
ก็ยังบอกแล้วทางมันดีทางมันตรงก็เลยแล่นเร็วได้กันทางมันบ่ดีน่ะแล่นเร็วบ่ได้
เข้ามาเที่ยวก่อนนี่มองนี่สร้างท่านแล้วเด้เนาะ จำได้บ่ ว่าเขากำลังของก็ เริ่มเฮ็ด
รวมกันเป็นมาเข้าประมาณ
โดนโดนแล้วปีกว่าๆแล้ว คือมันจากเส้นบ้านแพงสิไป บึงกาฬวะสร้างท่านแล้ว ตอนมองนี้ก็สร้างท่านแล้วคือกัน แล้วเป็นช่วงๆ อยู่กว่าเกือบสองปีแล้ว
ชัยบุรี
ไปก็ไปได้แมงกินนู่นมาพี่น้อง ว่ามันนับตัวได้ว่าจะขาสิบตัวนี่ล่ะ
โอ้เราไม่กินอะไรอยู่แต่
ได้แมงกินนู่นเด้
อ่ะแม่งขนุนเขาเจ้าเอิ้น
เออแมงแมงแมงขนุน
เออเขาเจ้าเอิ้นแม่ง
แถวนครพนมแถวสกลนครเนี่ยเขาจะเอิ้นแมงขนุน
เออ
แต่บ่ได้เอาขนุนใหญ่นะครับเอาบักขนุนน้อย
แต่ก็มีขนุนใหญ่แกมมาหน่อยนึงอยู่
อืมไข่แล้วว่าซั่นว่า
ไข่แสดงว่ามันไข่แล้วมันได้ตัวท้องเบามาตัวนี้
มันกำลังไข่เออมัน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 กำลังไข่กำลังไข่
เออ อยู่กับงงอ่ะไข่แล้วอย่าไปซื้อนะพี่น้องมันสิบ่แซ่บ
ไข่เต็มท้องอยู่ อืม
ท้องมันสิเบา เอามากินกับยำยังยังละถ้ามันกำลังไข่อยู่น่ะเออโอเคซื้อได้แต่คันไข่แล้ว
ไว้กำลังไข่อยู่เปียวจังไดเนาะฮะบอก
เออนั่นโอ้กับไข่อยู่ หรือยังล่ะไข่ค่าทอง
คัน เออคันไข่ห้าทองจังเอา
เออ ไข่ค่าทอง
คันกำลังไข่อยู่จะไปยุ่งกับมัน
เออ ไข่แล้วก็อย่าเอา
อืม
มันแพง
มันท้องหวาบ ยำยำว่าเต็ม
เออเป็นวาวๆ
อ่ะเดี๋ยวฮอด บ้านแพงเดี๋ยวสิ รีวิวเส้นทางให้เบิ่งอีกพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนกระเว้นตะเว้นไก่ตกดินแล้วล่ะ สวัสดีครับ